เริ่ม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง TNT TV ใหม่บน YouTube นะครับ แล้วก็อยู่กับช่อง
ช่องโอวันโอวันโอเค อันนี้อัดคลิปอยู่นะ
อ่ะ
อันนี้อัดคลิปอยู่นะ อันนี้อัดคลิปอยู่
อันนี้สามารถไปดูในช่อง O1 กับ TNT TV ใหม่บน YouTube ได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใน อยู่ปอเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน
อัดคลิปอยู่เหมือนกันอัดคลิป
โอเค
อีปะเดี๋ยวหยุดอัดกัน
วันอันนี้คือเพื่อนหยุดอะไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำไม ลงวิดีโอแล้วแบบนี้นะครับ สมมุติลงไปปุ๊บ อ่ะ ผม
เครื่องหล่นอีกแล้วอัดคลิปอยู่ โอเค อันนี้ช่อง TNT TV ใหม่บนยูทูบนะครับ
นี่นะครับ แล้วนี่นะครับทำไมมันปิดนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ คือเราต้องไป ที่ ต้องลบคลิปก่อนต้อง โหลดแอปนี้ครับ YouTube Studio ครับ
ไม่ต้องโหลดก็ได้อย่า เพิ่งผมขอพูดก่อนไม่ต้องโหลดก็ได้
YouTube Studio โอ้ยผมขอพูดก่อนดิแป๊บนึง แล้วก็ไปหาคลิปนะครับ
ให้ดูปกติก็ได้
ที่มันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมไปหาคลิปก่อนนะครับ สมมติผมเอาคลิปนี้ดีกว่า นี่นะครับ สมมติมันไม่ได้เนาะ เราก็ต้องหนีครับ เราก็ลบไปก่อน ลบจาก YouTube นะครับ แล้วผมก็ เข้าไปใน YouTube ครับ
นี่ผมอัดคลิปอยู่เหมือนกันนะ
เข้าไปใน YouTube
เดี๋ยวอาจจะไปดู ในสองช่องเลยนะ
เดี๋ยวผมเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ แต่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคุณ
โอเค
อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
นี่ทุกคนครับจะบ้า
อาจจะไม่เหมือน
คลิปอยู่
ครับ อย่าและต่อไปอันนี้มันเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ เราก็ต้องอย่างนี้ครับ เพราะว่า
เมื่อกี้เราอัด คลิปอยู่
โอ๊ย แป๊บนึง แล้วผมก็ต้องตั้งอันนี้นะครับ
เมื่อกี้อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายนิดนึงนะครับ
เป็นไม่ใช่ช่างมาเพื่อเด็กนะครับ
เล่น
ก็ลงนะครับ
ปิ๊บ
บ๊ายบาย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ